สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมา วิ่งไล่จับกันนะ ไปครับพบกับคุณยูโรครับกับคุณ เอ้ยเองอาจจะไล่จับเองไล่จับ ด่านนี้ครับเราไม่มีสิทธิ์ที่จะไปฆ่าเขานะครับ แต่ผมไม่กลัวผมฆ่าแม่งเลยครับ ไอเองนี่ไปเองลูก เขาใช้มีดไก่อันตรายมากเลยครับ มันยากเว้ยมาแล้วมาแล้ว เอ้ย ไอ้เอ๊ะ ไอ้มาแล้วมาแล้ว เพิ่งเจอ ไอ้หากูไม่เจอเว้ยโอ้ชิบหายเลยอ่ะ เฮ้ยไอ้กินต่อมาแล้ว เฮ้ย เกือบโดนอีกอ่ะ เอาไอ้เหี้ยเอกเกียนไอ้เหี้ยเอกเกียน ท้องแข็งหมดเลย ท้อง เอาไอ้เหี้ยท้องไอ้เหี้ยเฮ้ยเฮ้ย ยี่ได้ปะ ช่วยด้วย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  เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย จ้า ไอ้ตาจะฆ่ากู เป็นอะไรที่แบบสนุกมากเลยนะครับ ท่าน ถ้าท่านได้ลองมาเล่นวีระจับดูบ้างรับรองว่าท่านในท้องแข็งแน่นอนครับ ท้องแข็งแน่นอนเลยนะไอ้เอก สีไฟดิสีไฟดิเออแปะสีไฟไว้งั้นเลย ไอ้ดอก วันนี้กอดอีกนะ อุ้ย เฮ้ยเจอละ เฮ้ยกูบักโกดโอ้ย ตานี้จบแล้วก็แค่นี้นะครับ เอ้ย เอ้ย ไอ้สัตว์ เอ้ย เอ้ย fuck you อะไรอะไรอะไรบูเว เข้าไปดิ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  อ้าว อันนี้เป็นการวิ่งไล่จับที่เกรียนนะ เป็นการวิ่งไล่จับเกรียนนะครับห้ามทำตามเด็ดขาดเลยนะ ใครที่รับชมควรใช้จักรยานในการรับชมนะ อุ้ยกระตักกระตัก กระตัก ควรใช้วิจารณญาณในการรับชมนะ อันนี้ครับเป็น ตอนนี้ครับปีนี้เป็นปีไก่แล้วนะครับไม่ใช่ปีวอก ไอ้สันดานมึง จะเจอเดี๋ยวเจอ มา เจอกูแน่ เอ้ย ถุยแล้ว เอ้ย ขาวัดขาวัดขาวัด ขาวัดแก ตายแล้วตายแล้ว โอ้ยเหี้ยกระตุก ขาวัด ไอ้เอกมาลบกับกูแล้วไอ้เอก เอกคิดว่าเอกเดี๋ยวมันตายไอ้เอกไอ้เอกไอ้เหี้ยปิด ไอ้ยูโรอย่าฆ่ากูไล่มันไล่มันเออดีมากลูกพ่อลูกพ่อดีมาก ลูกพ่อดีมาก ดีมากไม่ต้องฆ่ากูฆ่ามันฆ่ามัน ฆ่ามันฆ่ามันเอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้ยมันบักไปแล้วเอ้ยรับกันแล้ว เอ้ยเด้ย บักกันเลยบักกันเลยเพื่อนบักกันเลยบักกันเลยอะ อะไรอะไรอะไร ฆ่ามันเอกฆ่ามัน ดูควาย เอากลายเป็น เอกไล่แทนไอ้เหี้ย โคตรควายอ่ะ จากยูโรไล่พวกเราให้พวกเราไล่ยูโรแทนไอ้เหี้ย เท่เท่ เฮ้ยรอเร็วไอ้ที่ใช้ไอ้นั้นแน่นอนอุ้ยอุ้ย140 140 140ไอ้เป็ดเอ้ยอุ้ยอุ้ยอุ้ย อย่า อย่าอย่าโอ้ย ท้องแข็งหมดเลยอ่ะท้องแข็ง เดี๋ยวมึงจะตายอ่ะ เดี๋ยว ลงคลิปนี้ลง บอกท่านผู้ชมเลยว่า ผมจะ เยี่ยม เยอะแล้ว อาชีพ จะ อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ย จัดการว่าจัดการว่า ไอ้วีดไก่ยังก็ตีด้วยวีดไก่อะ วีดไก่วะ ไก่อะ ไอ้ การมันการนั้น ตายเถอะ <laughs> นั่งก้มรอกูไปฆ่าใช่ไหม สายมีดไก่กระตอกกระตอกกระตักกระตักอุ้ยมาเร็วมีดไก่มามีดไก่มา อุ้ยอุ้ยอุ้ยอย่าโยนไอ้เป็ดไอ้เป็ดจะโยนไอ้ยูโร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 ไอ้ยอด เขาก็มีมีดไก่แล้วยูโรคอยดูเด้อ กูก็มีมีดไก่แล้ว มีดไก่คือที่ มันเป็นแบบเสียงแต่ ขอจะพิมพ์ไปกันดีครับสวัสดีครับ